สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันอาทิตย์ที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามหาตัวเลขโชคลาภเป็นสูตรหวยคำนวณของไอ้เขียวนะครับไอ้เขียวเพิ่นเฮ็ดสูตร สูตรเดินหน้า กับสูตรถอยหลังนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะว่าสูตรเดินหน้าเพิ่นในเลขตัวใดสูตรถอยหลังเพิ่นในเลขตัวใดนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบนะครับเนาะเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ครับเพื่อตัวเลขของไอ้เขียวอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันครับ
มันมีสองอันมันมันเลขเข้านับเดินหน้านี่มันถอยหลังนะ
สูตรเดินหน้า
สูตรเดินหน้านี่มันสิเดินไปว่าเฮาเลขมันสิเดินไปข้างหน้านะ
อ๋อ
ถ้าเอาไปแล้วเมื่อวานนี่
เออเอาไปแล้วอันนี้มันสิถอยหลังคือเลขเข้ากลับ นับรถ
เดินน่ะเอาไปแล้วบัดนี้ถอยหลังมันบ่
แม่นแม่ ไม่ใช่แล้วไป สามเก้าสอง มันก็จะเข้ากันเนาะแต่ว่ามันเขาก็เป็นห่วงทั้งสองกันเนาะทางเที่ยวคอยเฮ็ดกันเลยเขาอย่างนั้นออกตัวนี้
ค่ะ เฮ็ดตัวหนึ่งพยานออกตัวหนึ่งสิบ่เอ่ย
แต่ว่าเลข อืม แม่นเลขตัวนี้มันสิงามสองเก้าแปดนี่มันเด่น
ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
แต่ก็ไม่มีสี่ชุดคือกันบ่
มีสี่เฮือน
สามตัวมีสี่ชุดสองตัวก็มีสี่ชุด
นี่เพิ่งเราด้วยคำว่ามาตัวเก่ามันเป็นแนวนี้แหละแต่ว่าบ่เอางวดก่อน
ครับ
เก้าสองเก้าแปดนี่เก้าแปด นี่ค่ะสี่สุด
อันนี้เป็นสูตรถอยหลังนะแม่นบ่
แม่น
ได้ตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่นอันนี้กลับหลังนี่กลับมักเลขมันสิมีรถรถมีแต้ม
โอ้อันนี้บ่สูตรกลับหลัง
แม่นอันนี้สุด
เดินหน้าเอาหายไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้เป็นสูตรกลับหลัง ตัวเลขที่ได้มาคือแบบนี้
เก้า แต่ว่าเลขอันนี้ก็คือเลขตัวนี้ที่เป็นเลขอะไร ดินตัวนี้เนาะ
มันตรงกันบ่อีกเขียว
เด่น
อ่ะ
ตรงกับสูตรเอ่อ เดินหน้าบ่
คล้ายๆกับกับ
ใกล้ใกล้เคียงกันบ่
แม่นใกล้เคียงกันเลย อันนี้ก็สิ ที่ได้สูตรเดินหน้าเฮ็ดไว้อันนี้ก็มีตัวนี้เลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองศูนย์สองเก้าสาม
อันนี้เดินหน้า
อืม
อ่าอันนี้มันเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันนี้ที่เราเฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะอันนี้เนาะ
ไม่สิลด อืมอืมบอกคนเดียวกัน
เดินหน้านี่มันมีอัน
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองศูนย์สองเก้าสาม
หนึ่งหนึ่ง ค่ะ กินไม่พอนั่น
เอ้ยเดี๋ยวเข้ามาอันนี้คือที่ที่เรียกมันเคยเที่ยวกันสี่ศูนย์สอง
เลขเที่ยวมัน
อ๋อมัน
อืม
มาดูบ่
มามา
เลขเที่ยว
ตัวนี้
มาลง
เออเลขตัวนี้แต่ก็เที่ยวตัวนี้
สองเก้าแปด
นี่เลขวันศุกร์เลขวันศุกร์
เก้าแปด อ๋อเป็นประจำวันเลยมันบ่
อ๋อเลขวันศุกร์
อืมเลขประจำวันอืม ใช่ไหมคันแม่คันแม่กับแปดนี่ก็แปดล่างนี่สินะมันเคยเด่น
แปดเก้านี่แปดเก้าแปด
ก็เออเก้าแปด
ส่วนมากสิมาล่างบ่
อืม สองเก้าแปดศูนย์สองโอ้อันนี้ห้องกับเฮ็ดอันใหญ่ๆเนาะ
อืม อืมไม่เป็นหยังเอาแม่จิกเขียนอันเขียนตัวเลขนะอันทับตัวเลขนี่แม่แม่จิกนี่ไหม
นี่อันนี้มันเที่ยวกับสี่ศูนย์สอง
เออเขียนไม่เลยเอ่ยเขียนไม่เลยตัวเก่าพระเจ้าจะได้เปรียบเทียบกันในคลิปนี้
เนาะ
เออเขียนตัวเลขใส่เลย เออนั่น ค่ะ เพราะว่ามันมีสองสูตรนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งชัดๆอีกที่หนึ่งเด้อสำหรับผู้ใดเขามาเบิ่งก็อย่าใจฮ้อนหลายนะคะ
ห้าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดสอง เจ็ดสอง
เพราะว่าเพิ่นมีสูตรเดินหน้ากับถอยหลังว่าซั่น
สี่ศูนย์สองเจ็ดเก้าสองแต่เฮ็ดไว้แล้วสี่ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสามแต่ว่าเลขมันก็อยู่ในนี้มันก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับศูนย์สอง
อันนี้จับให้สองตัวเนาะ
มันเจ็ดสอง ครับ เก้าสาม นี่คำว่ามันเด่นอันทางเที่ยวกับตัวนี้
เอาตัว
ศูนย์สองตัว
สี่ศูนย์สอง
นี่
กับศูนย์สอง
เห็นเที่ยวเอาก็บ่เอาหมดทุกตัวแล้วก็เลือกบางทีมันเคยเที่ยวมาเที่ยวอะไรเด็ก
อ๋อ เอ่อมันมาบ่อยแม่นบ่
นี่นี่ก็จำมันถูกเนาะ
เดี๋ยวให้ผมทำทายก่อนเดี๋ยวจะต่างที่ทาย ปกติเลขเฮานี่มัน มันออกมันกะ มัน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 เข่านี่เข่าทั้งสองสูตรบ่เอ่ย
เนี่ยหันเขาเขาทั้งสองตัวแล้วที่เขาสามตัวตรงเขาถือกระโตด
ค่ะ
แต่เขา บ่เฮ็ดให้กูก็ถือโตดอยู่ได้แค่ไปกี่เดียวอันละหวดอันละสิบบาท
อื มเสียดายแต่งวดบ่หันแล้วเนาะเจ้าเนาะ
หัวบางหันมันก็เป็นอันนี้เดียวมันอัน
เออ
เลยบ่เอาว่าตัวเก่านี่ดิเฮ็ดไว้ดิ
ค่ะ
ตัวนี้ได้เอาตัดเอาตัวนี้
ที่ว่าหาหนึ่งเจ็ดเนาะ
เออนี่เอาตัวนี้อันนี้เอาตัวนี้นี่
เขาถามว่าโอ้ยเลขออกแล้วจังเอามาให้ดูว่าซั่นเขาว่าให้เฮา
บ่อันบ่แม่นว่าเลขออกมาให้เบิ่งคือคือเฮ็ดไว้แล้วมันก็เข้าล็อกพอดีแต่ว่าหันบ่เอา
คือเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าบ่เอาลงคลิปเนาะเขียวคือบ่มักเนาะ
อืมบ่ลงคลิป บ่มักว่ามันเป็นสิบเจ็ด
เพราะว่ามันมันลงเลขตัวเดิม
มันลงเลขตัวเดิมเนาะ
เพิ่นเลยบ่อยากลง
นี่ก็คิดว่าถึงวันจะมาออกตัวเดิม
อืม
อันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้เฮาบ่ฮู้มันสิออกตัวใดได้เลขแม่นบ่เอ่ยแต่ว่าเฮาก็
อืมก็แม่นจ้ะ อืม
พูดถึงเฮาเฮ็ดสูตรมา
อืม
แต่พูดถึงเอ้ยเขียวก็บ่ได้ให้หลายได้เราจกมาสินะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่หลายได้เนาะเอ่ยเนาะ
บ่บ่หลายแต่เฮาเด่นเฮาก็อันนี้เดี๋ยวซุมวงกลมไว้นี่
ค่ะ
ทางมันเคยเที่ยวนี่ตัวนี้จังซี่
อืม ตัวที่วงกลมสีแดงคือทางเคยเที่ยวเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึงเด้อท่านผู้ชม
อืม อืมเที่ยวเฮาก็ คันมันเที่ยวจังซี่เฮาก็บ่ได้ซื้อว่าซื้อตัวเฮามักเฮาก็เลือกเอานี่นี่จังซี่มันเคยเที่ยวเลขเด็กตัวใดมา
ค่ะ ค่ะ
นี่คันเบิ้ลกันตัวนี้จังซี่หนึ่งหนึ่งจังซี่นี่คันเบิ้ล
อืม
อืม
คันเบิ้ลกันห้าหนึ่งหนึ่ง
คันเลขเบิ่น
เออมันประมาณคำนี้แหละเฮามันก็ซื้อเบิด
บัดนี้เราต้องเบิ่งอัน
อืม
เอ่อกับวันพร้อมว่า
นี่กำลังวันศุกร์อืม
เลข กำลังวันมันวันใด
อืมวัน
ตัวใดมันสิมาเนาะเอ้ยเนาะ
เออนี่วันศุกร์มันเที่ยวตัวนี้น่ะ
โอ้อันนี้เฮ็ดมาแล้วมันตรงกับวันศุกร์
อืม แม่นกับวันศุกร์อันนี้กับวัน
เจ้าเช็คกำ
ส่วนมากจะเป็นกับ
อันนี้กับวันศุกร์
ครับ
เลขสามตัวกับสี่ศูนย์สองเคยออกสี่
ครับ
เจ้าเช็คกำลังวันแล้วบ่เอ้ย
นี่ดิ สี่กำลังวันนี่ดิ
อืม
โอ้มีตำรากำลังวันพร้อม
เฮ็ดไปเบิ่งได้นี่ เขียนไว้แต่หลายพศแล้ววัน
เอาท่าน
ครับ
ศุกร์เนาะ
ผู้ชม
ครับ
ถูกผิดอย่าว่ากันเด้อเพราะว่า
วันศุกร์ วันศุกร์นี่สี่ศูนย์สอง
เจ๊เขียวเพิ่นก็เป็นคนคิดเพิ่นก็
นี่ อันนี้วันศุกร์สี่ศูนย์สองบ่
ครับ
ยี่สิบข้างล่างอันนี้ก็ยี่อันนี้ก็ยี่สิบศูนย์สองข้างล่าง มันเคยออกมาเนี่ยอันหนึ่งเก้าแปดนี่มันเคยออกหนึ่งสิบหกกันยานี่สองหาหาหาเหมือนกัน <laughs> เขาเขียนของพ่อสอไว้
อื ม ค่ะ
พ่อสอหาหกอืมนี่นี่พ่อสอหาหกเนี่ยมันสีเที่ยวเนี่ยนี่
อืม ค่ะ
ทางมันเคยเที่ยวสิ
อืม
เป็นบอมาสังเกตมือข้างล่างมีสอง
แสดงว่าเจ้ากะเปรียบ
นี่ข้างล่างนี่สองสองสองก็แปดใช่ไหมแปดแปดนี่มามาจับนี่สองสองอืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้าสองมึงเด้อแล้วก็อันนี้แล้วก็มาสี่ศูนย์สองมาหาสองสามอ่ะสิมีแต่สองสังเกตบางนี่มันถึงเที่ยวได้นี่นี่เห็นไหมนี่
อืม ค่ะ
อืม
ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สองออกดูกหมู
ครับ
ยี่สิบศูนย์สองแล้วก็สี่ศูนย์สองแล้วก็มายี่สิบนี่แล้วก็มาออกห้าสองยี่สิบศูนย์สอง
อื ม แสดงว่าคำว่าทางเที่ยวเจ้านี่ศูนย์ศูนย์สองก็มีโอกาสอันแดงๆนี่คือมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เขาจักเปอร์เซ็นต์เอ่ย
อืม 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 มันก็มีอาซิดเขาด้วยเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วเนาะจังสิมั่นใจเนาะเพราะว่ายี่สิบมันบ่มันออกนะนี่สี่ศูนย์ของมันยังเคยออก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
ครับ
นี่มันเป็นทางเที่ยววันศุกร์เลยเนี่ยเก้าแปดที่วงกลมให้นี่คันบ่เนี่ยมันเคยเที่ยวแต่ว่าอันนี้เป็นสองเก้า
ค่ะ
อืม
แปดเนาะมาสังเกตเบิ่งเด้อรางสองสอง
ท่านผู้ชม เบิ่งชัด
สองสองแล้วก็สองสามสอง
อืม มันเป็นสถิติพอหมอนให้เขียว
แล้วก็ยี่สิบ มันจะเที่ยวมันจะเที่ยวของมันเลย
อ๋อมันจะเที่ยวมาเห็นบ่
เลขวันศุกร์นี่สองใช่ไหมตารางเห็นบ่นี่จะสังเกตเบิ่งเด้อนี่เขาเขียนไว้ทุกข้อสองสองแปดศูนย์สองห้าสองสองศูนย์
ครับ
ๆค่ะ
อันนี้ก็ไม่สองหนึ่งยี่สิบอีกละเห็นบ่เลย
อืมอืมอืม
อันซุ่มหลังที่มาน้อยหนึ่งสิมีแต่พอมากสิเป็นสี่สี่เด็กคือแปด
ค่ะ
นี่ประมาณซ้ำนี่นอกนั้นสองเบิด
อื
มันแบบมาเขาเลขตัวนี้พอดีเลขประจำวันพอดี
ม ค่ะ
สี่ศูนย์สอง
สรุปแล้ว สี่ศูนย์สองนี่เปอร์มีเปอร์เซ็นต์สูง
สี่ศูนย์สอง
มีเปอร์เซ็นต์สูงมันเที่ยวดูแล้วก็ยี่สิบเป็นบ่เนี่ยยี่สิบศูนย์สองยี่สิบศูนย์สองมันออกแล้วนี่สี่เฮ็ดมานี่เลขสองมาหลังวันศุกร์
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมของเอเขียวนี่เพิ่นมีให้สองสูตรนะคะ
เออ
ตอนคือตอนนี้นั่นเพิ่นก็เป็นนักกีฬาลีกคือกันแต่ก่อนนั่นแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เล่นหลาย
อืม
แต่ว่าแอดเจตังก็เลยขอให้เพิ่นนั่นซอยเฮ็ดสูตรให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ก็สำหรับท่านใดที่เขามาเบิ่งก็อยากให้พิจารณาแล้วก็อย่าว่าเด้อค่ะว่าเอาอันเก่าอันหยังมาลงมาลงเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาพิจารณาเอาเพิ่นแค่แบ่งปันถ้าท่านผู้ชมมักก็กดไลค์กดแชร์ถ้าบ่มักก็
ก่อนเลย อืม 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 นี่ค่ะไม่สองกับสอง
ผ่านได้นะคะ
บ่ไกลกัน
อันนี้คือห้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สอง
ถ้าเกิดเบิ้ลมันจะประมาณนี้
หกเจ็ดสองเจ็ดเก้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองเก้าสาม
นี่คันเขาเด่นเขาก็เด่นตัวเขาวงกลมไว้นี่ละนี่เด่น
ตัวที่เด่นคือปากกาที่วงไว้ทุกตัวสีแดงแม่นบ่เอ่ย
เด่น สีแดง แม่น
เอาพิจารณาอันนี้คือสูตรเดินหน้า
อืมแต่ว่าตัวนี้นี่ตัวนี้ละ
สูตรเดินหน้ามีห้าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดสองสี่ศูนย์สอง
ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้มันมาดูทางเที่ยวสี่ศูนย์สอง
ครับ ครับ ครับ
มั่นใจสี่ศูนย์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในงวดนี้แม่นบ่คะ
แม่น แม่นที่นี่ไปเฮ็ดได้เบิ่งนี่ยี่สิบยี่มันเที่ยวเที่ยวมันบอกสี่ศูนย์สองยี่สิบ
ค่ะ
นี่จะมาจักเทื่อนี่วันศุกร์ตรงแต่วันศุกร์ได้นี่มันจะ
อื
ครับ
ออกแต่ตรงกับวันศุกร์
ครับ
มค่ะ
นี่มันเที่ยว กับแปดแปดนี่ก็สิมาหน่อยมาอยู่หันบ่มานี่มีแต่สอง
ค่ะ
สามสองเจ็ดเนาะเจ็ดสองเจ็ดมันก็เคยออกเนาะ
อืม ค่ะ
สี่ศูนย์สองห้าสองสามสองสี่หนึ่งมีแต่สองตัวนี้
ค่ะ
โอ้วันศุกร์
อันนี้ได้ป่ะนี่ อันนี้สูตรถอยหลัง ท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องบอกว่า
อืม
เอาสูตรถอยหลังลงให้ดูหน่อยว่าสันกะ
คือถอยหลังลงให้มีเด็กก็มีตัวเด่น
ตามคำเรียกร้องนะคะท่านผู้ชม อันนี้ตัวเด่นกะเบิ่งเอาคือวงสีแดง
อืม
ทางเที่ยวดูคือสองเก้าแปดกับเก้าแปดใช่ไหมคะ
แม่น
อันนี้เป็นทางเที่ยวนะคะท่านผู้ชม
เด่นนั่นน่ะเด่นแต่เก่าแปดนี่
เด่นเก้าแปดเป็นบ่
แม่นเราก็เลือกเบิ่งแต่ว่านี่ล่ะ
สามตัวสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าสองสามเก้าสองห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าแปดสองเก้าแปดเน้นเด่นสุด
อืม
แล้วก็สองตัวก็มีศูนย์หนึ่งเก้าสองเจ็ดหนึ่งเก้าแปดเก้าแปดคือเด่นสุดเอาพิจารณาเบิ่งเด้อกันผู้ใด
อืม
อันนี้เป็นสูตรถอยหลัง
ว่าอยากเบิ่ง
อืม
แมนอยากเบิ่งสูตร
สู้กลับนี่สู้
ครับ
ถอยหลัง
กลับไป
ครับ
นะคะ
อ่าแต่ว่าสูตรนี้ก็เข้าดูคือกันเด้ก็เข้าแต่ว่าหันเข้าห้างที่สิเข้าสองสูตรอันละตัว
ครับ
โอ
ครับ
้
คันคันเขาอีดีเนี่ยสามตัวนั่นเข้าเต็มๆก็มีเด้เคยเด่น
อันนี้คือเฮ็ดสูตร
เคยเขาตรงๆสามตัว
โอ้ยเขาโตค่อยถือดีแท้แต่กี้แต่ว่าเป็นร้อยกว่า
ครับ ครับ
อันนี้คือเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเนาะเอ่ยเนาะ
อืมอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
มันมีสองสูตร
อืมคันสิเฮ็ดอันนี้ก็แบบคิดตัวนี้ได้บัดทีนี้
กะ
ครับ
กะอย่าว่าหลาย
อืม
ให้พิจารณาเอา
แต่มันหลายเฮาก็เลือกนี่เด้เฮาก็เลือกเอาแค่นี้ล่ะนี่เลือกเอาที่วงกลมไว้นี่ล่ะที่ว่าเด่นซื่อๆเด่นสุด
เฮาให้แนวทางซื่อๆนะคะ
ที่มันเที่ยวบ่อยแม่นบ่
ที่มันเที่ยวนะคะแม่น
ตามสถิติแล้วมันเที่ยวบ่อยเด็กตัวนี้
อืม เฮาก็ซื้อแต่ตัวที่เฮานี่ล่ะที่เฮาเด่นจังซี่ก็ได้อันนี้ก็ลองๆมัน
สรุปแล้วก็คืออันให้เน้น
อืม
ตัวที่วงกลมไว้ความหมายของเอ่ยเขียวอะเอ่ยเขียวอันเขียนตัวอันนี้ให้แน่
ตัววงกลมอืมจังซี่ได้ อ่า ได้ดอก
ที่เอ็นคัดออกมานั่นใส่อีกหนาหนึ่งให้แน่นี่บอกกระดาษ
อืม นี่มันนี่เป็นกระดาษ
เอาเขียนตัวที่วงกลมออกมาอันท่านผู้ชมบางคนเขาเจ้าจังสิบ่สับสน
มันก็มีสอง เออ
แต่เฮาบ่สับสนดอก
เนาะ สองเก้าแปดนี่เด้ก็เก้าแปดเนาะ
เออเอาแต่ตัวที่คัดออกมา
อืมแล้วก็สี่ศูนย์สองเท่านั้น
หรือว่าท่านผู้ชมอยากมักตัวอื่นกับบ่ว่ากันเนาะเอ่ยเนาะ
อืม
เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดท่านผู้ชม
อืม
แม่นบ่เอ่ย
อันนี้คือว่าเบิ้ลเนาะก็สิเบิ้ลนี่สิ
ค่ะ
อืม เป็นเลขเบิ่นเนาะจะมีจุดหนึ่งถามากต้องมาตัวนี้เนาะครับเนาะ
เลขเบิ้ลก็ได้ เออเบิ้ลถ้าเกิดนี่ก็ก็เน้นหาหนึ่งหนึ่งนิดนึงก็ได้คันมากจังซี่ก็เน้นนี่
ครับ
นี่มันก็บ่หลายเด้อล่ะเนาะคันคัดออกมาแล้วเนาะ
อืม คัดออก
ห้าก้อนกะ
คัดออกแค่ไหน
นี่นะ
อืม
เอาท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเองนะคะ ว่ามักบ่ชุดที่เพิ่นเพิ่นคัดออกมานะคะ อันนี้คำว่าคัดนี่เพิ่นว่าเลขมันเที่ยวดูที่สุดคือชุดนี้มันบ่เอ่ย
แม่นคือนี้
เลขที่มันเที่ยวที่สุดคือชุดนี้นะคะท่านผู้ชม
สองเก้าแปด สี่ศูนย์สอง เก้าแปด และศูนย์เอ้ยศูนย์สองและหนึ่งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเบิ้ลเนาะมาจังซี่
ถ้าเกิดมีเบิ่นหนึ่งหนึ่งมาแม่นบ่ไอ้เขียว
หนึ่งหนึ่งหา
แม่น
ครับ
หนึ่งหนึ่งว่าสั่นก็ลองพิจารณาถึงไอ้สูตรเดินหน้ากับถอยหลังเอาก็ได้
อันนี้ทั้งเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเฮ็ดให้อันละสูตรแต่ว่าคัด
แต่ว่าตัวที่บ่ได้เอามาอ่าคัดบ่ได้เอามาลงนี่ก็จะเป็นตัวรองเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ให้พิจารณาเอานะคะ
คือนี่มันเคยเที่ยว
อันนี้เอาสองสูตรมาร่วมกันคัดมาแล้ว
อืม คัด
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของไอ้เขียวนะครับไอ้เขียวเพิ่นก็เฮ็ดสูตรเดินหน้ากับสูตรถอยหลัง แต่เพิ่นก็คัดมาให้ บ่หลายโตนะครับ เพิ่นคัดเน้นๆมาให้มีตัวเลขอยู่สี่ชุดนะครับเนาะ มีเลขสองเก้าแปด สี่ศูนย์สอง เก้าแปดศูนย์สอง และหนึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขท่านให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของไอ้เขียวนะครับ เพิ่นก็เน้นๆมาให้นะครับ มีตัวเลขอยู่สี่ชุด หาชุดกับเลขเบิ้ลชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ มีสองเก้าแปด สี่ศูนย์สอง เก้าแปดศูนย์สอง และหนึ่งหนึ่ง ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขสูตรหวยคำนวณของไอ้เขียวก็ให้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับเนาะ แอดมินก็นำเสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ